สวัสดีค่ะมาดามโมโพนะคะ บรรยากาศบ้านๆนะคะ คุณยายอยู่ไหมเนาะ ผ่านมาทางนี้ก็แวะทักทายกันนี่ ตัวที่ต้อนรับเราดีเขาจำเสียงรถเราได้นะขนาดไม่ได้มานานมากดูค่ะดูนะ ไปไปเข้าไปกินข้างในลูก ไหนอะคุณยายอยู่ไหมคะ คุณยาย ยายอยู่ไหมเนี่ย ถ้ายายไม่อยู่จะไม่เข้าไปนะคะ คุณยายอยู่ไหม ว้าอยู่ด้วย ไปลูกไปกินข้างในไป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  มันจำเสียงรถได้แต่พูนพูนมาคุณยาย ลูกหลานเจ้าแหม่ น้องหมามันจำเสียงรถหนูได้วิ่งแต่พูนพูน
โอ้ย แน่หลับ
อ๋อแลดลัดมันจำหนูได้ไหมคะ อืม
จำไม่ได้ได้
อือน้องเขาจำหนูได้ไหม
ไปได้ไปหมดนี่ได้ไปเทียงมันหัน
คะ
แล้วพอเดียวหลังมา
อะไรนั่นเลี้ยวหลัง
มานี่พอเดียวไป
โอ้โอ้เขาจำหนูได้ไหม เขาวิ่งอย่างคักเลย
ไล่ละว่ามาเจ้าก็ไปพุ่นได้
โอ้
มันบอก
มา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 กินลูกมา มาหนูมีขนมมาให้คุณยายนะวันนี้ค่ะ
เออก็ยานะ
อืม อ่าคุณยายไว้กินนะคะ เอาขนมให้เย้เย้เย้
โอ้
ขนมไว้กินนะคะคุณยา
คุณในลายสาธุให้ร่ำให้รวยเด้อ
ยอยู่ดีไม่แห้งเด้อ ค่ะ เดี๋ยวจะเลี้ยงน้องหมาก่อน
ค่ะ
ฮัลโหลตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนตัวนี้เก่งนะแกน่ะจำได้ตลอดเลย มาลังอ่าน มามา
ก็ไปบดนี่บดสี่ตูสุคนนี่
อืมเพิ่นไปเบิด
มานอนเราไปมันหมดจักทาง
เรื่องอยู่ใส่เนาะบ้านนี่ มีเนี่ย
นี่อยู่นี่ก็ได้ค่ะ
เนี่ยห้องแล้วยัง
ไม่แนวห้อง
มา สวัสดีค่ะ
ดีใหม่ครับ
อยู่ดีไหมฮะ
ดีปีใหม่อยู่ดีไม่แห้งให้โชคให้มาน
ค่ะ หามอง
ให้ร่ำให้รวย
หาที่เรา
เข้าไประบบเสียงไร
คะ อ๋อไปค่ะหนูพอดีหนูไปเยี่ยมคุณลุงเกษมหนูก็เลยผ่านมาที่นี่
เอาไปไหน
ถ้าสบายดีไหมแห้ง
ไปเยี่ยมแล้ว
มีแนวว่างอยู่บ่ เนี่ยห้องอยู่บ่หรือไปว่างอยู่เตียงมันบ่
ให้พ่อนอนเฮ้ย
กินที่ไหนดี
ห้าอันให้เพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อึดแนว
แนวรองกับแนวรอง
อึดแนวลองเลย
บุดในรองบ่นั่นแหละสวิงบ่
อึดแนวลองเอาอันนะเฮ้ยเดหัน แย่งหันเดหันแย่งหันแย่งหัน
แย่งแย่ง ให้เพิ่นกินเลยอุด บ่เบิ่งเนี่ยแต่สมุนทานี่ โอ้ทานะลูกเนาะ ทาเมื่อใดเด้แม่ใหญ่นั่นสิมาจักเทื่อดอก
เดียวเบิ่งอยู่หันเด
คะเห็นบ่
เพิ่นเดียวเบิ่งอยู่
เออเมื่อใดแม่ใหญ่นั่นจึงมาจักเทื่อวะ มาอยู่มาอยู่บ่ทิ่มดอกเออ แย่งมาแล้ว อ่ะป้างเลยค่ะตรงไหนก็ได้เออ
เออ
โชคมาอยู่บ่ปีนี้ฮะ
ไปเนี่ย สาธุ
ได้เงินได้คำอยู่บ่ปีใหม่แล้วได้
ค่ะ เอ
ได้
อก็ได้อยู่ได้แน่ไม่ได้แน่
ได้ได้คู่เดือนเนาะค่ะ
มากินน้ำกัน
ให้อยู่ดีมีแฮง
เทหมดเลย มา ย้ายเลยเอา อย่าทะเลาะกันหูจักบ่อ่ะแกน่ะอยู่นั่นเออไป กินกินกินใส่ละตัวน้อยน่ะ
เห็นหมาขาวกัดมัน
อย่าบักเราให้
ตัวน้อยนะกับย่าน
ตัวน้อยค่อย เอามาลูกมา
ย่าน
เอา
พวกนี้ละไป
กินกินกันเลย
ขึ้นหลังมันเคยได้
ใส่ตัวน้อยมันบ่กล้าไงตัวน้อย
มันยัด
ตัวน้อยบ่กล้าเพิ่นน่ะ
มามาตัวน้อยนี่
มันยัด
ต่างหากแล้วลูกละ
เล่นซ้ำ
เอาใส่ใส่เลยมามา มาเลยมักลาหน่อย มาเร็วเร็วเร็ว
ย่าน
ใส่ซ้ำ
เนี่ย มันย่านภาษามาหน่อยแล้ว
ว่าตะมาตะปางคุณพบเดียวกับอัน
ลูกมา อันนี้ให้หมาน้อยอีกตัวหนึ่งสองตัวไหมลูก มามามาเร็ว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 
อืม
มาอ่ะ กินเลยอ่ะ
เออมันจักแล้วมันหุ่นได้มันจักเล่นที่นี่ที่นี่นั่น
อ่ะเร็วเร็วเร็วมากินแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้แกน่ะไปกินบ้องนั้น
แฮะแฮะ
ต้องเก็บให้มันสัตว์
มันจะกินดอก
มันสู่ไม้ใหญ่บ่ได้
จะคอยบุกเกลือมัน
สู้บ่ได้ดอกกัด
หืม
จะคอยบุกเกลือแล้วมันบุกกินกัน
ฮะ เออเดี๋ยวจะต้องเก็บเกลือมันเด้อ
มันย่านล่ะมันบ่ทันลืม อันนี้ลืมแล้วละคนไปฮอดพุ่นละสี่ตัวค่ะ
เออทายอยู่นั่นน่ะ ฮ้อนแล้วบัดนี้เนาะ
ฮ้อน สิลบนาวีได้กินเดี๋ยวนี้ค่ะ
เออลบหนาว กินยังแซ่บเลยแบบนี้คุบคับคุบคับเลยบัดนี้
ไปเฮ็ดทางใดแล้วหัวหน้า เออคนคนย่ำหมดแล้วผู้
ยำเบิดแล้วเออกินเลยลูก เออเอาเอาอย่าไปกัดน้องเด้อนั่นน่ะ
เข้ากินบ่ได้ดอกมานี่มันย่านมากัดมัน มันที่จริงเทมยากอยู่ ย่านมันใหญ่กัดมัน
แซ่บขนาด คุบกับคุบกับเลยหัว อันนี้เอาไว้ให้ตัวน้อยนี่
จ้ะ
ค่ะ มันบ่กล้ากิน
คนบ่กล้ากิน
เอาคุณตาให้มันดู ให้มันตัวน้อยมันบ่กล้า
เอาไว้มันต่างหากของมันมาน้อยสองตัว
เมตตามัน เออเพิ่นน่ะ อยากกินกับบ่กล้างอกงอกอยู่ กินข้าวหรือยังค่ะมื้อนี้
โอ้ยกินข้าวกับอันหมกปลาซิวคะซะนี่นี่เลยเบอร์
กินข้าวกับหมกปลาซิว ค่ะ
ซะนี่นี่เลยเบอร์ได้ปลาซิว
อ๋อ อ๋อพอได้กินเนาะยายเนาะ
ค่ะ
อยู่ดีไม่แห้งบ่
เอออยู่ดีไม่แห้งมาถักเอวนี่นะมันยังบนเศร้ากงกุนี่ <laughs> บนเศร้ากุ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 ยนี่
เอว เออ หมดแล้วจักสิว่าได้ละเรื่องสุขภาพนี่
เออ
แป๊บเดียวเบิดแหละ
ข้าวเดียวยังวะ
อืมมันหลายตัว อิ่มแล้วบะโอ้จื้อรถละแล่นรถแหมพูนผู้ใด
เล่นไปหาพุ่นบ่ค่ะ
พูนค่ะลอยพูนน่ะ
โห
ปันต้นกระบอกใหญ่พูน รถเบิ้นเข้ามาเลยเห็นตัวนั้นแล่น
เพิ่นหุ่นจักคือหยังนี่เด้อ
แล่นลับ เออเสียงเพิ่นแบบว่าจื้อเสียงรถเฮาได้
<laughs>
ขนาดบ่ได้มาโดนเลยนะ
ผัดมาตัวอื่นผัดบ่ได้
เออ
ถ้าเดี๋ยวนอนอยู่หันมันก็บ่หันได้
เพิ่นกินแล้ว
ผัดอันคนอื่นมาหันขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มาหันบ่ มันสินอนเฉย
เพิ่นรู้จักความเนาะ
อืมมันสินอนเฉยอยู่เหรอ
อืมแม่นอยู่ค่ะ บัดนี้หนูขออนุญาตไปกันเด้อมีหลายที่ต้องไปอยู่นะคะยายอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ
โชคดีค่ะ ค่ะ เอ ออยู่ดีมีแห้งนี่แหละแต่แม่นแอวบ่หันกับไข่อยู่
ค่ะ โอ้ ลูกไหวบ่บัดนี้ไหวเนาะ
ลุก ละไหวอยู่ลุกได้อยู่
เออไหวอยู่ เออ
มาอยากนักนี่
ลองดู แต่ว่ามันหนักช่วงช่วงนี้อยู่แล้วเออ
เออ นี่ช่วงนี้นี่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 
เออเนาะ เฮ็ดจังได้
เพื่อนเอ
อายุหลายแล้วก็เป็นนั่นเป็นนี่
อ เออกำเวรเลย
บ่เป็นโรคนึงก็เป็นโรคนึงนะคุณยาย
ขับเจ็ดสิบแล้วเนาะค่ะนี่ก็ได้เจ็ดสิบจะเข้าเจ็ดสิบกว่าแล้ว
แม่นค่ะ แม่นโอ้เริ่มร้อนแล้วตอนนี้
เออ
ร้อนเยอะคักเลยแหละ
แม่นี่นี่
อะไรบ่
จ้ะ
เนาะ คนแปลกหน้าบ่
เออ นั่นแหละจ้ะ
อืม เขาก็แปลกหน้ากันแล้วปะ
เออแปลกหน้านี่บ่เคยเห็นล่ะ
บ่ เขาก็มาผ่านไปผ่านมา
ค่ะ
หนูไปอีหลีได้บ้านเนี่ยอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาอีกในเด้อเอาโชคดี
มาค่ะมาค่ะมาเรื่อยๆละ
ให้ร่ำให้รวย
ค่ะ ไปก็นะนางดำ
ยายไล่กะ
หึ
ยังอยู่เลยเราก็ได้มันก็ได้
บ่เห็นนะยายไรบ่เห็นนะ
ไปแล้วสมันไปส่งลูกมันแล้วมันก็
เออไปส่งลูกแม่นะตอนเช้านะ
อืม ส่งหลานมัน
แม่น
เออ
เพิ่นก็อยู่ดีมีแห้งก็โอเคแล้วล่ะยายไรก็ได้
เออ เออยายไล่ก็อยู่ดีแฮง
เป็นอะไรใส่นี่เขาละบ่อันนั้นน่ะใส่ผู้นั้นละบ่
ใช่แล้ว
ใส่แล้ววะ
อันนี้นี่ตัวใดอีกแล้วค่ะ
นี่ที่ว่าเฮา เขาที่นางที่มาเว้านั่นมื้อนั้นนะเขาบ่ใส่เลย
เออยังได้ บ่ใช่เลยนี่อันยายตัวนั้นแล้วตายเลยได้
ผู้ใด
ยายกระเทยยายจันนี่
ผู้ใดเนาะบ่แม่ที่นางมาทวงนี่ที่ที่เว้าเรื่องนี้ยายไล่ให้ฟังไหม
ยังบ่ได้
ยังบ่ได้เหรอ
มันไปเช่าเลย
โอ้ยสองพันป่ะ
มันไปเฮ็ดงานมันก็ได้บ่ได้เลย
โอ้ยแม่เอ้ย
เออ
บ่ได้เลยเนาะ
รอบสองบัด ยายทัดก็ไปถามอีกได้บัดนี่
ฮะ
เออ
ถามนี่นะ
ถามนี่ บักกุ้งไปรับน้ำลาว
โอ้ ฮะ บ่
ไปติดน้ำลาวเลยบักกุ้งบ่ให้บัดเราไปถามเอาอีก
ฮะจักจักร้อยบาท
ห้าร้อย
ห้าร้อย โอ้ก็รู้อยู่ว่าเราบ่ใส่ก็ยังให้เราอยู่
จ้า
เราไปเซ็นของบ่
ไปเส้นคลองนะผัวเรา
อ๋อ
ผัวเราเห็นแม่นยายทัดอยู่เราก็บ่ให้
เออ ฮะ
เราก็ไปถามแล้วบักกุ้งก็เอาไปให้บัดนี้
ฮะ ฮะ ก็บ่ให้อีก
เห็นกู้ของผู้ใดแล้วมันสิบ่ให้มันเพื่อนยายหันเราก็บ่ไปแล้วหัน
ฮะ
ร้านตัวหันก็ได้ร้านยายอันนี้กับ ยายสมบัติบ่อนไปกินก๋วยเตี๋ยวหั่นล่ะค่ะ
อ๋อ
มาเว้าอยู่นี่แหละเขาก็บ่ถามดอกเขาก็บ่บ่จื้อคนเนาะเราไปพาลุกมาแล้วเรามานี่แล้วเจ้ามาแต่สิใดมาแต่เสียงยายไล่ค่อยไปถามเงินอ้าวตัว
บ่ เออเราก็อารมณ์เสียจักหน่อยเนาะเราบ่เลยบ่ได้ให้เงินซ้ำ
เออ บ่ได้เงิน บ่มีเงินว่าซั่น
เออเราบอกเราบ่มีเงิน
อืม
โอ้ก็แม่นแล้วแล้วเราใส่เบิดเลยเนาะ
ฮะ
ก็แม่นแล้วเราบ่มีเงิน
อีไลหัน
เออ
เออมันเป็นหลับอีก แล้วก็ นั่นอีกแล้วเขาก็ไปถามอีกแหละ
อ้าว
แล้วหาก็ให้นี่
ก็รู้อยู่ว่าเราใช้บ่ใช้ไผเลยไปรับเอาน่ะไปยืมน่ะเขาก็ยังให้เราเนาะเขา
ให้
ใจดีเนาะ
อืม
คนให้ก็ได้
ให้ยายสมบัติเลยน้องยายทัดนี่นะ
เออ
ไปรับน้ำเหล้าอีกไปติดน้ำเหล้าหัน
โอ้
เหล้าเก่าให้
เออก็
สงสัยเพิ่นบ่มีตัวบ่มีเนาะ
เออก็คิดว่าเขาสิคืนนี่ล่ะ
เออเพิ่นแล้วเราไปถามได้อยู่บ่ ยังแล้วมันจะเอาไปให้
อืม
เรื่องกับบุกุ้งก็เอาไปให้อีกแล้วบุกุ้งเฮ็ดงานโรงเรียนหั่นดีเดี๋ยวนี้ก็ได้เออ
เออ เออสรุปแล้วบ่ได้จ้อย
เออ
เออ
เอาเข้ารับไปกินก็ตะปีแล้วนี่
ฮะ
ยายทัดหันตวนไปพาเดียวไปหัน
เออๆๆ
อืม แล้วก็ถามเอาได้คำตะปีแล้วนี่พี่เนาะ
แม่นค่ะ
เข้ากระสอบหนึ่งยกขอยก็ถามเอาแล้วเราบอก
เออ
ยายทัดเออก็เมนความเจ้านะกู้ภัยแล้วมันบ่อยากให้เข้าน้ำซ้ำปลาก็คือกันกู้ภัยแล้วมันบ่อยากให้ซุ่มนี่หัน
อืม เออ
เขาเลยบ่อยากเฮ็ดน้ำมีภัยเฮ็ดน้ำยายจันโตกระเทยบน ทางเลี้ยวเฮาเลี้ยวลงมาหันนี่
เออๆๆๆ
ยังบ่ได้ให้ลาว
โอ้ยเนาะจนจนเราบ่
อืมลาวตายแล้ว
โอ้เนาะจนบ่ให้จนเราตายบ่โอ้ย
เออ
โอ้เนาะ เอ้า
สี่พัน
สี่พันพู้นนะ
แล้วตายเลยอีอีอียิกไปตัวเงินไปตัวเงินน้ำลาวเลยเนาะคนเฒ่าเนาะ
ป้า เออ
ไปเอาเงินน้ำลาวหัน
อืม
อืม
เออ
บัดนี้เราเอาลากเอาเรือมา ฉันเห็นบัดนี้เนาะโอ้เราผัดมาพี่สังตัวมาเลยผัดนั่งเราจากอันนั่นละเราย่างบ่ได้ปันใดเดลานเราละมาบัดนี้พบตัวสิไปไส
ค่ะ
กูสิไปเทียงอีไรเราบอก
อ้อ
อืม เดี๋ยวนี้เราตายแล้วได้
โอ้
ยังแต่ยายไทยเดี๋ยวนี้เห็น
เจ้ก็คนที่ซื้อไทยน่ะไปสิไปทวงนำยายไล่อีก
บ่ไป
บ่ไปบัดนี้
เราบ่ไปใหญ่นี่เราบ่ไป
เพราะว่าเจ้าของเงินน่ะเพิ่นบ่อยู่แล้ว
เออก็นำกันนั่นน่ะเงินดอกเงินเดือนเราเนาะเงินเดือนคนแก่นะ
อ๋อยายไทยนี่เป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นพี่เป็นน้องกับคนที่เสียบ่
อันเออเอากันไม่ยิ่งกับไม่ยิ่งเอาเดียว <laughs> แล้วยายไทยนี่แหละยังนี่
อ๋อๆๆๆๆๆ เข้าใจ
ตัวหันละตายแล้วยายจันหัน
โอ้ จักสิว่า
ยังบ่ได้
ยังบ่ได้
เอ
โอ้ติดจนตายก็มีบัด
อ กะย่าซะเราบอก
เออ
อันน้องเราหันเราบอกหัน
อืม
เทื่อเฮือนใกล้ๆกันหันดีคนละภาคทางเราจม
เออเนาะ
เอาให้ซะ เราบอก จักน้อยผัดเข้าจักน้อยผัดเงินเราบอก
เออ อืมแม่นนะ
อันแล้วแล้วบอกพ่อ
เฮ็ดได้เขาบ่ให้ก็
อืม
บ่มีทางเฮ็ดได้แล้ว
เออ
ว่าเขาบ่ให้เนาะ
อันว่าพื้นเขาสิอันยายสิเว้าเมื่อเราแก้ไม้มาเราถามได้
ถามว่า
ถามเราสิแก้ไม้ไปเฮ็ดหั่นน่ะ
อืม
เป็นอะไรอันนี่พอเฮ็ดอยู่บ่ให้เขายายไล่นี่
เออ
ค่อยกับอันยายเราเว้ายายก็หัวละยายก็บ่เว้าได้ว่าเออบ่พอเฮ็ดละกับยายก็บ่เว้าเนาะ
อืม
ยายก็บ่เว้าเราถามพ่อเฮ็ดอยู่บ่ให้ยายไล่นี่ว่าซั่น
หมายถึงเงินทีมงานบ่
เออทีมงานเฮ็ดเฮือน
โอ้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 
<laughs> เราถามได้
อืม
เออเขาเจ้าสองผัวเมียเขาเจ้าหน้าเราผัวเราเราถามยันมีผู้เว้าเท่านั้นอันนี้เนาะเราก็ถามเบิ่งถามเบิ่ง
เออเนาะ อืมแม่นนะ
อืม พ่อเฮ็ดอยู่บ่ให้ยายไล่นี่บ่ปากได้สั่นก็ได้หัวซื่อๆได้หาบ่ปาก
เออเออ เออบ่มีไผคัดค้านเขาก็เฮ็ดแล้ว เขาก็บ่รู้จักจังว่าล่ะ
เออโอ้ยเห็นไปเฮ็ดน้ำไผ่ให้เจ้าหมดซื่อๆแหละ
อืม
แม่นยังก็เอามาเอาเบิดมีหยังก็ได้มาขอมายังเอากู้เอา
เออ ก็อย่าเขาดอกก็คือว่า ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็เมตตาเพิ่นก็ให้แล้วก็ให้เลย
เออ
ก็คือวาสนาเราเออ
เออ
จักสิว่าจั่งใด
อัน ผู้อันผัวเรานี่ผัวผู้ใหญ่บ้านเราจนแกล้งหัวเศร้าเศร้าเศร้าเราเศร้าเราเฮ็ดในไรเขาอีไรเดียวนี้เหรอ
อืม บ่
เราบ่ไกลเราว่าโอ้ยเสียหน้าเสียตาเราเว้า
เมื่อยเนาะ เออก็แม่นแล้ว
คอยไทยเป็นผัวผู้ใหญ่บ้านนี่เราเว้าโอ้เศร้าโลดเฮ็ดน้ำซุมนี่เออคอยก็เศร้าได้ตัวเราเว้านี่น้ำเราฮะ
อืม
เศร้าแต่ที่ก็
อย่ามันดอกผ่านไปแล้ว
เออ ผ่านไปแล้วเนาะเอาเพิ่นมาแล้ว
อืม เอาคืนบ่ได้
ไปนี่นะฮันนี่นี่แล้วปัดเออคือไปอันติดเอาน้ำเหล้าเราบอกแล้วสิให้อันมาดามมาให้เอาให้เด้อว่าซั่น
ฮะ
ใครหน้าใครหน้าผู้ใดใครหน้าอันหัวหน้านี่แหล้ว
จั่งใดก็ ไม่หัวหน้าใดเอ้าเพิ่นอ้างชื่อหนูพร้อมบ่
<laughs> เออ
เฮ้ย
แล้วจังมาดามสิเอามาให้น้ำหลังเด้อ
เฮ้ยไปเกี่ยวหยังกับหนูบาดนี้
เออเราเว้าเขาเขาเจ้าเพิ่นเอาให้เฮ็ดไปสั่งเนาะเราเว้าค่อยไปข้ามเอาบัดนี้คำโมเมนต์อันเขาเจ้าเป็นหนี้
เออ โอ้ย
โอ้
ข้อยบ่เคยยุ่งนำหนี้นำสินผู้ใดได้ <laughs> บ่แม่นติเอ้ยแท้ชื่อสองผัวเมียน่ะ
หากจักว่าแม่น
เอออย่ามันดอก
เออ เร็วๆไปเนาะ
เอ้าแล้วไปหนูบ่ได้ซีเรียส
เราก็บ่ได้เสียเนาะ
มาถามกับหนูหนูก็ก็สิเว้าปกติน่ะบ่ได้ซีเรียส
เบิ่งเราเสียเงินเนาะโอ้ยเบิ่งเนี่ยเราเสียเงินตั้งหลายซื้ออันนั้นซื้ออันนี้ให้เงินก็ให้ยังดีเนี่ยบักกุ้งพุ่นเว้าเขาเอาเงินเอาคำให้ก็ดีเลยว่ะบักกุ้ง
ค่ะ อืม แม่นแม่นนะแม่นนะ
เมียมันฮะผัวมันละมาเว้าโอ้ดีนะเขาเจ้าให้เออกุ้งเอ้ยก็ดีแหละผู้ใดเฮ็ดเงินเฮ็ดซานเขาเจ้าบ่เคยเสียเงินแบบนี้เด้อสันเว้าหั่น
แม่นแม่น เออ แม่นอยู่ค่ะ
<laughs>
เออจะว่าใดแล้วแต่เราเถอะเนาะ
อืมโทษโทษโทษเราเว้าหั่น
มักแนวใดก็เฮ็ดจั่งซั้นแหละแต่ว่า
คอยใช้เป็นผัวผู้ใหญ่บ้านคอยโอ้ยอายอายอาย
<laughs> บ่เป็นหยัง
เออ
มันผ่านไปแล้วหนูขออนุญาต
ผ่านไปแล้วเนาะ
ไปแล้วค่ะบัดนี้
จ้ามาอีกเลยเด้อ
อยู่ดีไม่แห้ง ค่ะ ไปก่อนนะคะ
ร่ำให้รวยให้โชคให้มานเด้ออยู่ดีมีแห้ง
สาธุ เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลไปเรื่อยๆ
เนาะ
ค่ะ บ่สร้างความเดือดร้อนให้ไผไป
ฉันก็ต้มกินแล้วเบิ้น้ำหอน
ฮะแซ่บบ่คะ
แซ่บน้ำแดงอ่ะ
โอ้ยน้ำแดงเอา เมื่อหลังหนูจะมาให้ไหม
จ้า
ค่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
จ้า
ยายไล่ต้มสมุนไพรเพิ่นก็บอกว่าดีว่าสันซ่วงเอาเพิ่นว่า
จ้า
อ้าวตกตกคลองซะล่ะ โอเค ค่ะ บายบายค่ะไปกันนะลูกนะ โอ้เว้าพื้นยังคักเลยบาดเนาะ คลิปนี้มาดามมาโพก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ